BMW ครับ รหัส 420d นะครับ ตัวนี้เป็น F32 นะครับ ได้ M Sport นะครับ รอบคันเลยนะครับ แท้ๆเดิมโรงงานเลย แน่นอนอยู่แล้ว นอกจากชุดแต่ง M Sport จะมาพร้อมกับตัวล้อ M Sport ครับ ตัวล้อของเขานะครับ เป็นล้อ P0 นะครับของ Pirelli นะครับ ในส่วนของยางนะครับ ปี 2020 มาถึงเบาะแถวที่ 2 อย่างที่ผมบอกครับ มันนั่งได้จริง ๆ นะครับ ก็แต่ว่าตัวหัวศีรษะของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะติดในส่วนของเพดาน สวัสดีครับ ผมปัก AB Premium Motor ครับ วันนี้ผมนำเจ้า BMW ครับ รหัส 420d นะครับ ตัวนี้เป็น F32 นะครับ ได้ M Sport นะครับ รอบคันเลยนะครับ แท้ๆเดิมโรงงานเลย ตัวรถปี 2015 ครับ มาดูในส่วนของตัวรถบ้างนะครับ ก็เป็นสไตล์คูเป้นะครับ มีแค่ 2 ประตูเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ ระบบไฟหน้าเป็น bi-xenon ครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของเอกลักษณ์ของเจ้า BMW เลยลักษณะวงแหวนนะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพโคมไฟหน้านะครับ ก็น้ำไม่ซึมเข้าไปนะครับ ตัวมาลงแมลงไม่มีเลย มีความขุ่นมัวนิดๆเอง นิดเดียวเองเนื่องจากการใช้งานนะครับ รถก็ประมาณสัก 7-8 ปีแล้วนะฮะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับก็ไม่มีรอยแตกนะครับ รอยบิ่นต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับ โคมไฟค่อนข้างที่จะสวยมากๆ โลโก้ BM ยังสวยชัดเจนอยู่นะครับ kidney grille ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของโครเมียมสลับกับ grille ที่เป็นสีดำเงานะครับ กันชนหน้าก็หนีไม่พ้นครับ เป็นกันชนหน้าแบบ M Sport มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้นะครับ พวกพลาสติกต่างๆนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็สวยเลยไม่มีรอยแตกหัก มีไฟตัดหมอกมาให้ซ้ายและขวาด้วยนะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างคันนี้ F32 ที่เป็น M Sport แน่นอนอยู่แล้ว นอกจากชุดแต่ง M Sport จะมาพร้อมกับตัวล้อ M Sport ครับ ตัวล้อของเขานะครับเป็นล้อ P0 นะครับของ Pirelli นะครับในส่วนของยางนะครับปี 2020 ขอบ 19 นิ้วนะครับซีรีส์ยางเป็น 225 40 R19 นะครับ Double Spoke ลักษณะ 5 ก้าน M Sport นั่นเอง แก้มข้างก็จะมีโลโก้ M มาให้นะครับ แล้วก็มีสกู๊ปในส่วนของนะครับการหมุนเวียนนะครับถ่ายเทอากาศนั่นเอง กระจกมองข้างครับผม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบ LED ในตัว พับได้กางได้นะครับ ปรับองศาได้ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ คิ้วขอบกระจกต่างๆของเขานะครับก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ มือเปิดก็สีดำเช่นเดียวกัน เป็น Smart Entry นะครับ สามารถล็อกรถแบบแตะหรือว่าปลดล็อกสอดมือเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวกระจกของเขานะครับที่เป็นลักษณะรถคูเป้เนี่ยก็เป็นกระจกที่เป็น frameless นะครับไม่มีขอบกระจกแล้ว เวลาเปิดประตูมาก็จะได้ความเฟี้ยวความเท่แบบนี้นะฮะอ่ะ มาดูทางด้านข้างกันต่อนะครับ รถ 2 ประตูนะด้านบนนะครับ หลังคาก็มี shark fin รับสัญญาณวิทยุต่างๆนะครับ ตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะแถวที่ 2 ด้านในเนี่ยสามารถนั่งได้จริงๆนะครับ สามารถนั่งได้จริงๆ ไม่ได้เป็น dog seat นะครับ ไม่ได้เป็น2บวก2นะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยนั่งได้จริงๆ 4 คนนั่งสบายๆเลยนะครับอ่ะมาดูทางด้านท้ายรถกันบ้างนะครับ ตัวโคมไฟของ 420d คันนี้เป็นโคมไฟแบบ 2 ก้อนนะครับ เป็นโคมไฟแบบ 2 ก้อนแบบนี้นะครับ สภาพไฟนะครับสวยนะครับไม่มีรอยบิ่นรอยแตกเลยนะครับทั้ง 2 ฝั่งซ้ายและขวาโลโก้ BM อยู่ครบนะครับกันชนเป็นแบบ M Sport มาพร้อมกับไฟทับทิมซ้ายขวา แล้วก็ปลายท่อเดิมโรงงานนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้มีกล้องถอยมาให้นะครับในส่วนของ 420d นะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับต่อเลยนะครับก็ในส่วนของการเก็บของนะครับก็เป็นรถอเนกประสงค์มีสลักที่สามารถพับเบาะเพิ่ม space เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้อย่างกว้างขวางเลย ด้านล่างชุด First Aid Kit ครับมีมาให้นะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ตะข่ายกันของต่างๆ ไม่เคยแกะออกมาใช้เลย รวมถึงอุปกรณ์ของเขานะครับก็ไม่เคยแกะออกมาใช้เช่นเดียวกันนะฮะใครกำลังมองหา 420d คันนี้ราคาย่อมเยาเป็นมิตรแน่นอนครับ ไปดูข้างในกันต่อครับ ภายในของเจ้า 420d คันนี้ครับเป็นสีดำเลยเอาง่ายๆคือไม่ว่าจะเป็นตัวหนังของเขาเบาะหนังที่เป็นสีดำหมด ลายไม้ก็เป็นสีดำครับสลับกับในส่วนของสีเทาแบบนี้นะครับเป็นลักษณะแบบ 6 มิติพวงมาลัยเป็น M อยู่แล้วครับเพราะว่าคันนี้เป็น M Sport นะครับลักษณะ 3 ก้าน Multi Function Cruise Control นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดนะครับมี Paddle Shift นะครับหลังพวงมาลัยมาให้ด้วยนะครับตัวเบาะก็ Memory 2 จุดครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ระบบไฟหน้ามีออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับเพิ่มแสงลดแสงหน้าปัดเรือนไมล์ได้ ไฟเลี้ยวการปัดน้ำฝนซ้ายขวานะครับการปรับพวงมาลัยก็ง่ายมากๆ ดึงสลักปลดเอานะครับแล้วก็ล็อกแบบนี้ Push Start มีมาให้นะครับเลขไมล์ของเขาตอนนี้วิ่งไปที่ 160,000 กว่าโล จอ iDrive ต่างๆนะครับใช้งานได้เป็นปกติผ่านปุ่ม iDrive ตรงกลาง ตรงนี้มีเมนูนะครับ Radio เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้มี Navi มาให้ก็ครบครับ ครบเครื่องแน่นอน ช่องแอร์ 4 ช่องครับด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดวิทยุต่างๆนะครับปุ่มของเขาไม่มีถลอกเลย ระบบแอร์ก็เป็น Dual Climate นะครับแยกอิสระซ้ายขวา Power Outlet มีมาให้ 1 ช่องนะครับดันตรงนี้ขึ้นมาครับก็สามารถวางแก้วได้ 2 ใบนะครับแผงประตูก็วางได้ซ้ายขวาอย่างละ1นะครับก็ได้ถึง 4 ใบด้วยกัน เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ 8 speed นะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้นะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Pro หรือว่าตัวโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับ Traction Control เปิดปิดได้ Parking Sensor ก็เปิดปิดได้เหมือนกันนะครับเก๊ะกลาง USB 1 ช่องครับ แล้วก็ AUX 1 ช่องนะครับ ก็สามารถเลื่อนได้นะ ในส่วนของที่เท้าแขนนะครับ เบรกมือเป็นแบบดึงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็รถสวยครับ ภายนอกภายในใครที่ชอบดำนะ ดำนอกดำในแบบว่าดุๆเลยนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ มาถึงเบาะแถวที่ 2 อย่างที่ผมบอกครับ มันนั่งได้จริงๆนะครับ ก็แต่ว่าตัวหัวศีรษะของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะติดในส่วนของเพดานนะครับ เพราะว่าผมสูง 178 นะครับ ก็ไม่ได้อึดอัดอะคือเรียกว่าพอดีตัวนะครับ legroom เหลือนิดนึง headroom เหลือนิดนึง แต่นั่งไปได้สบายๆนะครับ มีแอร์หลังมาให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เท้าแขนหลังมีมาให้ด้วยโหใหญ่โตมโหฬารมากนะฮะ แล้วก็วางแก้วได้ 2 ใบนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้ามาให้นะครับ กล้องบันทึกนะครับ ด้านหลังติดมาให้จากเจ้าของเก่าด้วย แผงประตูก็มีลายไม้สีดำครับ แล้วก็มีดอกลำโพงให้ 1 ดอก วางของได้นิดหน่อย แล้วก็มี power outlet ให้ 1 ช่อง สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ แต่ว่าเรานั่งอยู่ภายในเนี่ย เราไม่สามารถดึงนะครับในส่วนของเบาะนี้พับมาได้นะครับ นอกจากเปิดฝากระโปรงท้าย แล้วก็ดึงสลักนะครับ ตัวเบาะของเขาสามารถพับได้ครับ เครื่องยนต์ของเขาครับเป็นเครื่องยนต์แบบ 2.0 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะครับก็ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ ได้ถึง 15 ถึง 18 กิโลลิตรเลยแล้วแต่พฤติกรรมในการขับขี่ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะครับ แห้งๆแบบนี้นะครับ ถูไปแล้วสักๆหน่อยๆเนี่ยคือเดิมแน่นอนนะครับ ตะเข็บนะครับด้านหน้านะครับยังสวยเดิมอยู่นะครับเม็ดอาร์ครอยดอทก็ยังสวยครับ แก้มขวาแก้มซ้ายนะครับน็อตไม่เคยแกะเลยรวมถึงในส่วนของน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยแกะเลยนะครับรับประกันเรื่องคานบนเดิมนะครับรหัสตัวถังอยู่ทางด้านซ้ายมือของผม แล้วก็คานล่างไม่มีโดนหนักมาแน่นอนสำหรับเจ้า 420D คันนี้นะครับสติกเกอร์เนี่ยขวาแล้วก็ซ้ายยังอยู่ สภาพห้องเครื่องนะครับก็แห้งๆนะครับก็แห้งๆตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับก็สภาพยังใช้งานได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับตัวนะครับคิ้วยางนะครับขอบเครื่องต่างๆยังคงสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของท่อน้ำนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับท่อพลาสติกพวกนี้นะครับไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะครับก็ถือว่านะครับรถเนี่ยนะครับ ใช้งานได้ดีใช้งานได้ทุกวัน แล้วก็การ maintenance ของเขาเนี่ยสามารถเข้าศูนย์ได้แบบสบายใจเลยนะครับที่สำคัญ warranty ของ AB Premium มาให้แน่นอนครับ BMW 420d M Sport ครับรหัส F32 ครับตัวรถปี 2015 ครับกับเลขไมล์แสนกลางๆเท่านั้นครับราคาครับ 1,499,000 บาทครับ 1,499,000 บาทครับมี warranty หลังการขายให้นะครับดูแลเครื่องเกียร์กล่องส่วนควบ ECU ต่างๆรวมถึงรถสไลด์บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 12,000 กิโลเมตรหรือ 1 ปีนะครับจากบริษัท Fixman นะครับและก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่มีเครดิตดีนะครับใครสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 095 000 5555 ครับ 095 000 5555 และฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตาม AB Premium Motor ครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook รวมถึง TikTok นะครับ ก็คอยเป็นกำลังใจให้แบบนี้นะครับ แนะนำติชมได้ทุกคลิปเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.